อย่าเอามือลวงไปนะ
เรื่องเรื่องเรื่อง
เสี่ยวหนองปันอย่าเอามือลวงไปนะ
ลงไปก่อนนะ ขึ้นที่ตัก
น้องปันอย่าเอามือลวง <laughs> ชอบได้ยิ้ม <laughs> ยิ้มจัง ชอบไหมลูก เรามือลวง นี่เหรอนี่น้องปันนี่ ได้พักแล้ว มีเด็กอีกคนนึงเอาทิ้งน้ำที่แม่วะ ไม่เอาแล้ว เด็กคนเดียวนี่คนนี้เอามืออ้อลูอย่าเอามือลงเรียกลูก อะไรทำ
ก็ได้สามภาพ
เดียว ในกรุงเทพวันนี้ ในบ้านของปันนะ
ยินดีต้อนรับลูก
แต่แม่มันนอนไม่ได้แล้วไม่มีใครอยู่ด้วยอ่ะ
มีแล้วลูกอยู่ไล่โค้งนะครับ เดี๋ยวป้าป้ามาลูก
ด้วยก็อยู่
คนช่วยก็อยู่ใช่ไหม คนช่วยก็อยู่
เป็นสี่บอสไปอาจารย์
เที่ยวจัง
ถ้าเทียบเรือแล้วผมมีคอมด้วยโอ้ยมีทุกอย่าง
แต่เป็น
เราฟังนะลูกอยู่ตรงนั้นอย่าเพิ่งลุกขึ้นยืน
ไม่กุ้งแต่ไฟมันมีไอ้นั่นกันละนะ
โอ้มีแล้วลูกค้ามาห้ามมาอยู่ตรงนั้น
อันนี้มาตึ้ง
เรือโกงเครงโกงเครงตัวนี่ เลยต้อง
ปล่อยเขาปล่อยเขาจัดการก่อน
อุ้ยขาดไปเลยฮะ
ไม่ต้องกลัวนี่ในเรือนี่คงตี
เดี๋ยวมันก็งงสัมภาระขึ้น
สัมภาระขึ้นก่อนคนก้อยก่อนนั่งก่อน
เอาของขึ้นก่อน
เจ็บป้าเจ็บป้า
ไม่ต้องรีบ อะไรวะดังไหนกุ้งเด้งกุ้งเด้ง ไอ้โจนี่ปากกัดตัว โบราณมาไอ้ป้าปากกัดปากกัด
ก็ไหนก็หนาเรื่องไง
ลูกอย่าวางนะลูก
เออ
โอ้มีเหล้าด้วย
ไม่น้องเมย์ กลัว
น้องแฟนนี่อะไรเอาได้นะ
ระวังอย่าพึ่งมาลูกหนังก้นหนังก้น
เมียเมียใครคว้าเองนะครับ
โอ้อันนี้กลิ่นรู้เลย
ถุงแตก กินออกขนาดนี้ ได้กินก็เตะจมูกวุ้ง
ยังเกิดไม่หายจากสุโขทัยอยู่เลย
ถุงแม่บ้าน
เป็นอะไรน้องแม่ ใส่เดินเดินอยู่ไปนะ เฮ้ยกลัวอะไรเนี่ย
กลัวนี่เป็นคนที่กลัวเรือ อุ้มอุ้มอุ้มน้องได้ไหมอะ ไม่ไม่นับสิ เดี๋ยวนะหนูนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ใคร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 
ไปแตกไปแตก
ให้อุ้มน้อง